วัดนี้คือวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร
พระพุทธอนันตคุณอดุลยญาณบพิตร
แล้วเวลามาขอพรต้องขอเรื่องอะไรครับท่าน
นะ <laughs> ต้องการอะไร
อ่าเราต้องการอะไรเราอะต้องการอะไรเราต้องการอะไร
ความสำเร็จ
น่าจะได้
อยากได้เงินได้ไหม
น่าจะได้
ความรักได้ไหมครับ
น่าจะได้
อุ้ยขอได้หมดทุกเรื่องเลยสิฮะ
ไม่ทุกเรื่อง
ไม่ทุกเรื่องเลยครับ
อยากขอว่า
พระพุทธชัยสิทธิธรรมนาถครับหรือเรียกกันว่าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ คนจะมาขอพรเรื่องอะไรครับ
ขอปัญญา